ไข่ต้มตำถั่วผักเยอะๆเต็มถาดจ้า ว้าว
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้แม่วา พากินพาเที่ยวจ้ะพี่น้องจ๋า
วันนี้พากิน
เออพากินพาเที่ยวเนาะ
วันนี้พากิน
วันนี้พากิน ก็ลืมอยู่เรื่อยเดี๋ยวอาจจะเป็นแบบเอาเก่าแม่วาพาแซ่บทุกทีเลยอันนี้ไม่ได้ใส่ผงชูรสเด้อ เอาแบบจืดๆเลย
ขนาดชื่อเก่าพูดไม่ครบเลย
เอาสั้นๆนี่แหละเดี๋ยวไปเอา channel ออกมันยาวเกินไปเอาแม่วาพากินพาเที่ยวก็พอเดี๋ยว
โอ้ยไข่ต้มนี่รูปร่างมันแปลกประหลาดมาก
มันแตก มาจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บๆน้ำกัน
ไข่ต้ม
นี่กินข้าวเจ้าจ้ะ ผักกาดขาวจ้ะ กับกระเจี๊ยบ มะเขือเปราะมาจ้ะ มันก็ตำถั่วกับไข่ต้ม จริงๆไม่ใส่ถ้วยใสๆไม่มองเห็น ไม่เห็น อันนี้ไม่ตักนี่โอ้ย หกเลย
เห็นไงจะได้เห็นเนี่ยเห็นเนี่ยเห็นกล่อง
เอาที่ไม่เอาช้อนนะเอาที่ไหนอันนี้ไม่ตักนี่เลย
มันไอเนี่ยมันไม่เผ็ดเลย
ส่วนกลางเอาไม่เผ็ด แต่ไม่เผ็ดไม่ได้ไปที่ไม่เผ็ดนะ
น้ำหวานเจี๊ยบ
หวานเดี๋ยวใส่น้ำตาลนิดเดียวเองไม่ใส่น้ำตาลแทนผงชูรส
เค็มดองอะ
ไม่ใส่
ว่าผิดเลยอะ
น้ำปลาร้าเปล่า
น้ำปลามันหวานเนาะ
เอาปรุงมา
ว้าวน่ะ
ไม่ได้ใส่ผงชูรสก็แซ่บพี่น้องอร่อยจ้ะแต่ว่าสงสัยผงชูรสอยู่ในนี่แน่เลยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้าไม่ก็ใส่ไม่เยอะนะ เอาแบบไม่ต้องเยอะมาก
กินจืดๆ
จืดไว้
แม่คำว่าทรงลงแซงแรงกับพะล่อแพร่นี่มันอันเดียวกันไหม
แซงแรงแซงแรง
กับพะล่อแพร่
มันไม่มีคำแปลอะสลงแซงแรงก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แล้วพะล่อแพร่อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วว่ามันก็เหมือนกัน ไม่มีความหมายคำอุทาน
อืม อืม คำพูดไปให้มันคล้องจองเปล่าไม่รู้
เหมือนเซเว่นเนาะ
อืมนั่นแหละประมาณนั้น มาจ้าพี่น้องจ๋าแซ่บๆนำกันเด้
เอาช้อนไปฝั่งนู้น
อ อ๋อลืม
ของใครของมัน ชอบกินมากเลยมะเขือเทศแบบเนี้ย
มันต้มมันออกช้าไปจริงๆต้องออกเร็วกว่านี้มันลืมมัน
ดีแล้วแม่ไม่กินหรอกให้มันเยิ้มอ่ะ
อืม
กินแบบนี้แหละ
ผักกาดขาวหวานๆ
อยากกินข้าวสวยใส่แม็กกี้
ไปต้มก็เลย มีมะเขือด้วยมะเขือลาย
เหมือนจรวดเลย
อืม อุ๊ย ไข่มันยืด 5 นาทีแล้วแต่ได้ว่าเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวค่อยกินต่อ
พอไหม อืม
นานเกินไป
อุ้ยเป้ง
จ้าพี่น้องจ๋ามื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องกินให้เบิ่งแค่นี้ก่อน
พูดมายิ้มไปอ่ะ
กินให้เบิ่งแค่นี้ก่อนจ้ะเดี๋ยวสิกินต่อจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเด้อจ้าฝากแม่วาพากินพาเที่ยวอยู่เด้อพี่น้อง กินแต่ช่วงนี้กินรสจัดบ่ค่อยได้พี่น้องเพราะว่าเป็นไตพยายามให้กินจืดๆนะพี่น้องจ๋า
น่าจะพยายามตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นแล้ว
มันจะฟอกก็ต้องมาทำมันคงไม่ทันนั่นแหละพี่น้องสายเกินไปแล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆจ้าบ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า